อะไรที่ทำให้มีความสุขกับงานที่ทำในตอนนี้ ก็คือต้องบอกตามตรงว่าแบบฟุตบอลแค่เราได้เห็นสนามหญ้าสีเขียวๆเราได้เห็นนักฟุตบอลได้มีโอกาสที่จะไปลงเล่นได้หลังจากเกิดอาการบาดเจ็บแล้ว อันนั้นก็คือเป็นการที่แบบเรามีความสุขในวิชาชีพมากที่สุดแล้ว สวัสดีครับ ผมสุวิชา นอรดีนะครับ เป็นนักกายภาพบำบัดประจำสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ ด้วยตำแหน่งในทีมเลยผมจะเป็นนักกายภาพบำบัดประจำทีมนะครับลักษณะการทำงานเราก็จะดูแลอาการบาดเจ็บของนักกีฬาเป็นหลักนะครับ ส่วนเรื่องรองๆอื่นๆ เราก็จะดูแลเรื่องของการโฟกัสการฝึกซ้อมนะครับ ดู intensity ความหนักในการฝึกซ้อมที่ในบางกรณีนะครับ ในทีมที่เรามีอาการบาดเจ็บของนักกีฬาที่มากเกินนะครับ เราก็จะช่วยโค้ชนะครับในการ manage ออกแบบดีไซน์ลักษณะการฝึกซ้อมที่เหมาะสมกับทีมณปัจจุบันมากที่สุดนะครับ หลังจากอาการบาดเจ็บของเรานะครับได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ นักกายภาพบำบัดก็จะมีการดูแลในเรื่องของการฟื้นฟูนะครับ และการป้องกันอาการบาดเจ็บในอนาคตต่อไปครับสำหรับผมแล้วผมมองคำนิยามของผมนะครับ ก็คือเราเป็นเหมือนช่างเครื่องมือเครื่องกลอย่างนึงครับ เปรียบเสมือนนักกีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นรถแข่ง1คันนะครับ ก็เราก็จะดูในเรื่องของการซ่อมบำรุงนะครับ การดูแลเรื่องของสมรรถนะของนักกีฬาให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่เป็นไปได้ณตอนนั้นนะครับ แล้วก็ให้พร้อมในการลงฝึกซ้อมหรือแข่งขันณวันนั้นด้วย เริ่มต้นเลยคือผมก็มีความสนใจในกีฬานะครับ ช่วงมัธยมผมก็ได้มีโอกาสเป็นนักกีฬาประจำโรงเรียนนะครับ ของกรุงเทพมหานครเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลนะครับผมด้วยความที่มีพื้นฐานการสนใจด้านกีฬาอยู่แล้วนะครับ ประกอบกับสิ่งที่เราตัดสินใจมาเรียนคณะกายภาพบำบัดด้วย ผมต้องการที่จะดูแลนักกีฬาแบบองค์รวมครับ ก็คือเราสามารถเล่นกีฬาได้ด้วย สามารถรักษาหรือดูแลตัวเองเบื้องต้นได้ด้วยครับในขณะเดียวกันการที่ผมได้เริ่มตัดสินใจมาเรียนนะครับ ผมก็มองว่าเราสามารถใช้วิชาชีพของเราครับดูแลคนในครอบครัวได้ด้วยครับ ก็เลยแบบสนใจมาเรียนที่คณะกายภาพบำบัด พอเราได้เริ่มเรียนแล้วเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันมีเรื่องของวิชาตัวเลือกด้วยที่เป็นเกี่ยวกับสปอร์ตซึ่งในตอนนั้นเราก็เห็นแล้วว่าโอ้โหมันตรงกับสิ่งที่เราค้นหามา ในช่วงที่เราแบบเล่นกีฬาด้วยครับก็เลยตัดสินใจมาเรียน แล้วก็ได้เลือกสายวิชาสปอร์ตเป็นตัวเลือก นะครับผมหลังจากเรียนจบนะครับที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับคณะกายภาพบำบัดผมก็ได้เริ่มทำงานเป็นฟรีแลนซ์ก่อนนะครับฟรีแลนซ์สายทางกีฬาโดยเฉพาะนะครับทั่วไปหลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสที่จะเข้ามาทำงานในทีมสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับในตำแหน่งนักกายภาพเหมือนกันแต่ในส่วนของทีมรองนะครับผมแล้วก็ทีม Academy ทั้งหมดนะครับหลังจากทำที่ SCG เสร็จแล้วนะครับก็ได้มีโอกาส ที่คิดว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยก็คือได้มีคำเชิญมาให้เข้ามาทำนะครับที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับปัจจุบันนะครับก็เป็นนักกายภาพบำบัดประจำสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยดูแลนักกีฬาทีมชาติไทยชุดใหญ่ ทำไมถึงเลือกเส้นทางสายอาชีพนี้นะครับด้วยความที่เรามีพื้นฐานทางด้านกีฬาอยู่แล้วเป็นนักกีฬาอยู่แล้วครับประกอบกับเราก็ระหว่างที่เราเล่นกีฬาแล้วก็มีอาการบาดเจ็บ บ้างนะครับระหว่างที่เราเล่น เราต้องตัดสินใจนะครับในการเลือกที่จะต้องเรียนวิชาชีพที่จะเป็นอาชีพของตัวเองในอนาคตครับทางมหาวิทยาลัยณตอนนั้นก็ได้มีตัวเลือก ทางวิชาชีพที่เพิ่มขึ้นนั่นก็คือเป็นเรื่องของกายภาพบำบัดทางกีฬาโดยเฉพาะซึ่งมันตอบโจทย์เราทุกอย่างเลย ช่วงเวลาไหนในการทำงานที่ทำให้รู้สึกมีความสุขหรือประทับใจมากที่สุดนะครับคงจะต้องเป็นช่วงที่ ทีมของเรานะครับได้แชมป์แรกในการทำงานของผมนะครับอย่างเป็นทางการก็คือตอนที่เราได้แชมป์ AFF Suzuki ครับนะครับปี 2020
And the referee has blown the final whistle. Thailand have reiterated their status as the kings of Southeast Asian football.
คือหลังจากที่เราได้แชมป์แล้วเนี่ยในช่วงตอนนั้นอ่ะคือเราก็ค่อนข้างรีแลกซ์และนักกีฬาก็หลังจากแข่งขันจากความเหนื่อยล้าในแมตช์ชิงชนะเลิศนะครับเราก็ปล่อยให้นักกีฬาของเราได้เดินขอบคุณแฟนบอลขอบคุณแฟนๆที่มาเชียร์ที่สิงคโปร์นะตอนนั้นนะครับโดยที่เราก็โอเคเราก็หยิบกล้องเล่นถ่ายรูปนักกีฬาเดินบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับกัปตันในตอนนั้นก็คือเจชนาธิปนะครับก็คือมีสายตาเดียวเลยที่แบบมองหารอบๆก็เลยอะไรเราที่อยู่ในเลนในตอนนั้นอ่ะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขามองหาอะไรในขณะเดียวกันเจก็แบบบอกทุกคนให้หยุดทุกอย่างอย่าเพิ่งถ่ายแล้วก็เรียกเรา แล้วก็ให้มาถ่ายรูปด้วยกันซึ่งสำหรับผมก็คิดว่าแบบทุกคนไม่ได้มองข้ามตำแหน่งของเราไปด้วยนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญ ในการถ่ายรูปร่วมกันครับก็คิดว่าในช่วงจังหวะตอนนั้นแหละที่เราประทับใจที่สุดในชีวิตของเราละครับผม ก็ต้องเท้าความไปเลยนะครับเรื่องของการฝึกพื้นฐานนะครับในเรื่องของการรักษานะครับการดูแลการบาดเจ็บเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นการดูแลการบาดเจ็บเนี่ยเราก็ต้องทำได้และการประเมินด้วยนะครับซึ่งส่วนช่วยพวกนี้มันเป็นส่วนช่วยมากๆเลยในการทำงานนะครับในวิชาชีพของเรานะครับระหว่างที่เราเรียนอย่างเงี้ยเราก็จะได้เจอตัวเลือกหลากหลายนะครับตัวเลือกทางวิชาชีพหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการทำงานเรื่องของระบบกระดูกกล้ามเนื้อการเรียนในเรื่องของระบบประสาทนะครับการเรียนในเรื่องของกิจกรรมอื่นๆที่จะมาส่งเสริมให้เรามีวิชาชีพและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดในวิชาชีพของเราสำหรับผมก็คิดว่าแบบแทบจะ แทบจะทุกๆอย่างของหลักสูตรการเรียนการสอนเลย คือมีส่วนช่วยทำให้ผมมีทุกวันนี้นะครับ อย่างแรกเลยที่ผมอยากจะบอกถึงความภาคภูมิใจในการมาเรียนที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ คือหนึ่งคือเราแทบจะ ไม่ได้ตึงเครียดเลยกับการที่เราจะต้อง เข้ามาเรียนนะครับผมเราได้เจอสังคม เราได้เจอวัฒนธรรมที่หลากหลายทำให้ตัวเราเนี่ย ได้รู้สึกว่ามันหล่อหลอมความเป็นตัวเรา เราได้มีความยืดหยุ่นในการใช้ชีวิตที่เพิ่มมากขึ้น เราได้เจอเพื่อนนะครับที่มาจากหลายสถานที่ครับ แล้วก็พอเราจบออกมาแล้วอย่างเงี้ยเรายังมี connection ที่เรายังติดต่อกันได้เรื่อยๆในขณะเดียวกัน ไม่ใช่ที่เป็นรุ่นเดียวกัน เรายังติดต่อแล้วก็สืบต่อกันรุ่นต่อรุ่นด้วยครับ ซึ่งผมคิดว่ามันมีประโยชน์ในเรื่องของการทำงานด้วยครับกายภาพบำบัดม.รังสิตผลิตบัณฑิตตัวท็อป